โอเคโอเคผู้เล่นผู้เล่นโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นรายเรนเจอร์ให้ดูกันเล่นกันนะครับมันน่าเบื่อ เนี่ยจะให้ดูตัว ก็อยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ให้ดูตัวนี่ ตีห้าแสนอีกหนึ่งล้านห้า เป็นอะไรเนี่ย นี่ นี่นะครับดูตามนี้เลย นี่ นี่อีกเท่านี้อีกเท่านี้ ตีเท่านี้เท่านี้นี่ ผมก็ไม่ค่อยโหดครับนี่ ส่วนใหญ่ผมจะตีหาอุปกรณ์นะครับที่ผมมีอุปกรณ์โหดครับ ใช้พิษสองตัวนี้ผมก็จบได้ในสเต็ปที่สี่ ด่านลูกบาศก์ไม่ใช่ด่านลูกบาศก์ดิด่านอะไรนะ ด่าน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 สี่ของกะโหลก กับ เอาแล้วก็จบเล่นในตอนมันมีแต่ด่านลูกบาศก์จะไม่มีด่านกะโหลกอันนี้กับตันมาสเตอร์โมง จบเล่นในด่านสองของลูกบาศก์ใช่ปะ ถ้าจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จบเล่นในด่านหกของลูกบาศก์ เหมือนเดิม มามาสู้ให้ดูกัน โอ้ โดนผมซัดซะเรียบเลยดูดิ ไม่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเสียดายจัง เอางั้นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันค่อยได้เห็นกันนะครับ ดิอยู่เก่าๆผมก็มี ใครอยากได้ยูเก้าเก้าก็ พิมพ์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะครับใครอยากได้ครับ แล้วผมจะไปพิมพ์ ไอ ดี ตามแล้วผมก็จะส่งให้นะครับ ใครอยากได้ยูเก้าเก้าส่งผมครับ ดูนะครับ แต่สู้ดันของกะโหลกไม่ผ่านแล้วเพราะว่ามันมีแค่สามตัวครับแต่ระวังกันด้วย การใช้กันเฮ้ย โหเจ๋งครับบักครับเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม โอ้มองไม่ทันครับโอ้โหผ่านมาตั้งสองรอบนะครับ สุดยอดสุดยอด ก็ นี่ครับ เป็นไอดีแล้ว ผมจะให้ตามที่เรา ต้องกดไลค์ด้วยนะครับ กดไล ค์กันเยอะๆกดไลค์กี่คนครับ กดไลค์ประมาณสมมุติว่ามันมีสามคนใช่ไหมครับมีคนกดไลค์สองคนแล้วก็มีคนให้ไอดีอยู่สามคน ผมก็จะ ตัดอีกคนไป คนหนึ่ง ลุ้นกันเอานะครับว่าใครจะได้ครับ
Clear bonus.
อีเกือบได้แต่ผมก็ได้แล้วแต่ผมแค่อยากให้มันมาบวกหนึ่งกันเนี่ยเฮ้ย เออเออเออ เฮ้ย ทำไมมันบวกหนึ่งวะก็กับตันบัตเตอร์แมนผมบวกหนึ่งทำไมมันบวกหนึ่งด้วยวะ งง ทำเถอะ มาตีเอาวันนี้ดีกว่า นะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ค่อยโหดนะครับ แต่ผมตีเคลียร์ด่านสเต็ปพิเศษทั้งหมดได้ครับ บางทีผมก็แพ้ด่านตลกเพราะว่า ลืมใช้ที่ป้องกัน ผมก็ ไม่ค่อยโหด ตีพีพีก็เจอแต่คนโหดครับยังเล่นหนึ่งอยู่ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นพีพีเพราะว่าเจอแต่คนโหดครับ ก็มีคนหนึ่งครับที่ผมปั๊มเลเวลได้เขาครับ ใครก็ไม่รู้ครับ ยูสามสิบสามที่ผมไปตีพีพีเขาก็ตีผม เออได้อีกละเขาก็ตีผมผมก็ตีเขาครับ แล้วเขาก็มาตีผมอีกผมก็ไปตีเขาครับยูสามสิบสามเขาใส่ตัวนี่ครับผมจะไปให้ดูครับ เขาใส่ตัวแบบ กระจอกมากอ่ะแต่ผมเล่นใส่ตัวโหดเลย อือยูสามสิบห้าตีกูแม่งสัตว์เอ้ย ดูครับยูสามสิบสามครับ อยู่ไหนเอ่ยยูสามสามนี่ครับ แม่งยูสามสิบสามครับเขาใส่ตัวกระจอกมากอะ เฮ้ย มันเปลี่ยนแล้วครับโอ้โห เสียดายจริงๆนะครับมันเปลี่ยนทีมแล้วครับ รู้ไหมครับตอนแรกมันใส่ไก่กับอะไรนะ ไก่กับ ลอนซีดาครับ ซีดาคิตันครับ เนี่ยผมยังชนะมันได้อยู่เลย เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่คนนี้วะ เออใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ คนไหนก็ไม่รู้ครับผมจำรูปภาพไม่ได้ แต่ตัวเขาเฮ้ยเดี๋ยว โหดเปล่าวะ โอ้โหแสน แสนสองฮะ ล้านสองโอ้โห ที่ผมไปตีมาก็ว่าแหละผมทำไมผมเก็บแพ้ ตีสองแสนตีหนึ่งแสนตีห้าหมื่น กากวะ ตีหนึ่งแสนบวกหนึ่งแล้วเหรอ ตีหนึ่งแสน ตีหนึ่งแสนอ้าวตีห้า ตีห้าหมื่นเก็บห้าแสนใช่ ตีสองแสนเฮ้ยมันมีสองตัวนี่หว่าไอ้เหี้ย ไหน ดูตัวมึงหน่อยดิ เอ้ยอยู่แปดกูแพ้มันได้ยังไงวะ โอ้โอ้ โหชิบหายเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยกูไม่แพ้อยู่แปดอยู่วะ เชี่ยแม่งกูแพ้อยู่แปด กูไม่ได้แพ้ เฮ้ยกูไม่เคยตีกับไอ้นี่ด้วยซ้ำ สู้ใหม่ได้เปล่าวะทำไมไม่กูแก้แค้นก็กูไม่ได้ตีกับมันห้าสิบนาทีก่อนน่ะ ไม่ได้เล่นเลย นี่เอาเป็นว่า ก็ ไม่รู้นี่ก่อนนะ ผมเป็นคนสร้างกิวเองก็ผมก็เป็นหัวหน้ากิวนะครับ นี่ ก็อันนี้เพื่อนผม อันนี้ก็เพื่อนผม อันนี้ก็ญาติผมคือรุ่นน้อง นี่มาดูเพื่อนผมครับโหดมาก แต่ไม่โหดเท่าผมครับ ดูสิครับเขาโง่ครับอุปกรณ์ก็มี นิดเดียวอ่ะ ดูดิ ดูเขาใส่ชื่อได้โง่มากครับยอยูยูครับ ชื่อไม่โง่ชิบหายเลยครับท่านผู้ชม ว่าปะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเออลืมบอกไปถ้าท่านผู้ชมอยากได้ ยู เก้าเก้า ครับ กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามผม ถ้ามีคนกดติดตามผมเท่าไหร่ ผมก็จะให้เท่านั้นนะครับสมมุติว่า มีคนกดติดตามผมไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับสมแต่ผมขอให้ติดตามผมก็แล้วกันถ้าสมมุติว่ามีคนติดตามผมสามคนใช่ปะครับ เอ้ยสอง แล้วมีอีกคน มาเขียน ไอ ดี ด้วย ก็รวมกันเป็นสามคน ผมก็จะตัดคนนั้นออกครับ คนผมจะรู้เลยครับว่าใครหนึ่งนาทีสองนาทีก่อนสามนาทีก่อนครับ ผมก็จะรู้เลย นั่นแหละครับ พิมพ์ ไอ ดี มาบอกผมด้วยแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดครับ อ่ะ เดี๋ยวผม ก็จะขอลาไปกันแค่นี้ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมนะ ไอ ดี ผมจะให้ ยู เก้าเก้า แน่นอน ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ลาก่อน นะคะ